ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
นิทานเทียบสุภาษิต เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ
น้ำผึ้ง ถึงแม้สัก หยดเดียว อาจเป็น เหตุเกลียว ไต่เต้า ฟังไม่สับ ฉุนเฉียว ไม่ตรึก ตรองนา ต่างก็ หานก็เฮา ต่อสู้ บ่รู้ความ
ได้ยินมาว่ายังมีเด็กคนหนึ่งเดินถือขวดน้ำผึ้งมาตามถนน แต่ตานั้นได้แหงนดูว่าวเพลินไป เท้าจึงได้ไปสะดุดล้มลง น้ำผึ้งจึงได้หกตกอยู่ริมถนน แล้วเด็กนั้นจึงได้ลุกขึ้นเดินต่อไป ทีนี้ก็มีเจ้าพวกมด พวกแมลงวัน เมื่อได้กลิ่นน้ำผึ้งที่หกก็พากันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้นเป็นอันมากด้วยกัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าจิ้งจกแอบมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันที่มากินน้ำผึ้ง ทีนี้ก็ยังมีเจ้าแมวมาแอบคอยตะครุบจิ้งจกที่มากินแมลงวัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าหมาวิ่งเข้ามากัดเอาแมวของเด็ก ทีนี้เจ้าเด็กก็มาตีเอาหมาวิ่งไป ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าหมาของตัวขาหักวิ่งมา เด็กเจ้าของหมา ก็ฉวยไม้วิ่งมาตีเอาเด็กเจ้าของแมว ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของแมวก็ร้องให้พ่อมาช่วย ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของแมวก็ฉวยได้ไม้วิ่งลงมาตีเอาเด็กเจ้าของหมา หัวแตกวิ่งไป ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าลูกของตัวหัวแตกวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของเด็กเจ้าของแมวล้มลง เมื่อลูกชายใหญ่ของพ่อเด็กเจ้าของแมวเห็นพ่อล้มลงก็ฉวยได้ดาบวิ่งมาฟันเอาพ่อของเด็กเจ้าของหมาถูกที่แขน ไม้พลองก็หลุดจากมือลง แล้วก็ผละวิ่งไปบ้านเพื่อจะไปบอกกัน ก็พอดีน้องชายกบุตรคนใหญ่ ถือดาบถือพลองวิ่งสวนมา ก็ตรงเข้าไปจะฟันเอาคนที่ฟันบิดาของตัว เมื่อบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของแมวก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ กลับได้ตีเอาแขนบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของหมา ดาบที่มือของคนนั้นก็หลุดจากมือลง ฝ่ายว่าเจ้าอาแลเห็นว่าหลานของตัวเสียทีที่ดาบหลุดมือไปดังนั้นก็ตรงเข้าไปเอาพลองตีเอาเด็กหนุ่มพวกเจ้าของแมวเด็กหนุ่มพวกเจ้าของแมวก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ ฝ่ายว่าบิดาของเด็กเจ้าของแมวเมื่อหายหน้ามืดตามัวแล้วก็ลุกขึ้นตรงเข้าไปจะฟันเอาพวกเจ้าของหมา ฝ่ายว่าเจ้าอาก็เอาพลองป้องกันไว้ทีนี้ต่างคนก็ต่างตีต่างฟันกัน เล่นกันชุลมุนจนไม่รู้ว่าใครต่อใคร จนกระทั่งคนที่มาดูก็เลยเข้าช่วยตามพวกซึ่งกันและกัน จนกระทั่งกำนันอำเภอผู้ใหญ่บ้านมาห้ามปรามจึงได้ต่างคนก็ต่างหลบเลือนไป จึงได้สงบลงทั้งสองฝ่าย เมื่อสงบกันลงแล้วอำเภอก็ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยกันทำชันสูตรบาดแผล คงได้ความว่าพวกเจ้าของหมามีบาดเจ็บ15คน เพราะพวกมากฝ่ายข้างพวกเจ้าของแมวมีบาดเจ็บ9คน เพราะมีพวกน้อยคน ครั้นแล้วอำเภอก็ได้ไต่สวนต่อไป จึงได้ไปเรียกมาทั้งสองฝ่ายมาไต่สวนเพื่อจะให้ได้ความว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรกันขึ้น จนถึงได้วิวาทตีฟันกันขึ้นใหญ่โตดังนี้ ต่างคนก็ต่างบอกไม่ทราบ ว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรกัน อำเภอจึงได้ร้องว่าเอ๊ะ ดูมันเป็นการประหลาดมาก เพราะต่างคน ก็ต่างไม่รู้เหตุด้วยกัน แต่ได้วิวาทกันจนถึงเกือบล้มเกือบตายด้วยกันทั้งสองฝ่ายเช่นนี้ ดูเป็นน่าพิศวงมากในการที่ได้วิวาทกันในเรื่องนี้ อำเภอจึงได้คิดไต่สวนค้นหาปลายเหตุเข้ามาหาต้นเหตุ จึงได้สืบถามต่อไปว่า ใครเป็นผู้ได้มาช่วยในการวิวาทกันนี้ทีหลังคน ก็ได้ความว่า ผู้ที่เจ็บมีบาดแผลฉกรรจ์นั้นเป็นผู้ที่ได้มาช่วยทีหลังคน อำเภอจึงได้ให้กำนันไปถามปากคำ เพราะมาไม่ได้ด้วยอาการป่วยบาดแผล กำนันก็ได้ไปถามปากคำผู้นั้น ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเอะอะกันขึ้น ก็ฉวยได้ไม้พลองวิ่งไปถึงกลางทาง ก็ได้แลเห็นพี่ชายมีโลหิตไหลท่วมตัววิ่งสวนทางมา ตัวก็ได้เลยไปช่วยกันต่อไป เมื่อกำนันมาแจ้งความกับอำเภอดังนั้น อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวพี่ชายคนนั้นมาถาม ก็ได้ความแต่เพียงว่า ได้แลเห็นบุตรมีศีรษะแตกวิ่งมา ก็ช่วยได้ไม้พลองวิ่งไปช่วยกัน อำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนที่หัวแตกมาถาม ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นหมาขาหักวิ่งมา ก็ช่วยได้ไม้วิ่งไปเพื่อจะไปตีคนที่ตีหมา เมื่ออำเภอได้ฟังถ้อยคำที่ซัดทอดเข้าถึงหมาดังนั้น ก็เลยหัวร่อขึ้นร้องว่าหมดท่าที่เราจะเอาหมามาถามต่อไปได้ อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวปลายเหตุอีกข้างหนึ่งมาถามต่อไป ก็คงได้ความแต่เพียงว่า เมื่อแลเห็นบิดาล้มลง ก็ช่วยได้ดาบวิ่งไปช่วยกันบิดาไว้ อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวบิดามาถามต่อไป ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงบุตรคนเล็กร้องไห้ ก็ได้ถือไม้ลงไปช่วยบุตร อำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนเล็กมาถามต่อไป ก็ยังไม่ได้ความว่าอย่างไร เพราะเหตุว่าเด็กนั้นมีความกลัว ก็เลยร้องไห้ไม่หยุด ต้องหาพี่เลี้ยงเข้ามาปลอบ เด็กนั้นก็ไม่หยุดร้องไห้ จึงให้ไปเอาตัวมารดาของเด็กนั้นมาเป็นพี่เลี้ยง และเป็นล่าม จึงมาได้ความว่า เดิมฉันออกมายืนอยู่ที่ประตูบ้าน ฉันได้เห็นเด็กคนหนึ่งถือขวดน้ำผึ้งเดินมา พอมาถึงหน้าบ้าน เด็กนั้นล้มลง น้ำผึ้งก็หกตกอยู่ที่ริมถนน สักประเดี๋ยวก็มีมดและแมลงวันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้น ฉันก็ยืนแลดูมดและแมลงวันที่มากินน้ำผึ้งอยู่ที่นั่น สักประเดี๋ยวก็มีเจ้าจิ้งจกมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันหลายตัวด้วยกันในที่นั้น แล้วแมวของฉันก็เข้าไปตะครุบเอาจิ้งจกมากินอยู่ สักประเดี๋ยวก็มีหมาบ้านโน้นตรงเข้ามากัดเอาแมวของฉัน ฉันก็เอาไม้ไปตีหมาที่มากัดแมวของฉัน แล้วหมาก็วิ่งไปบ้านโน้น สักประเดี๋ยวก็มีเด็กรุ่นหนุ่ม ลูกชายของบ้านโน้น ถือไม้วิ่งมาตีฉัน ฉันก็ร้องเรียกให้พ่อฉันช่วย พ่อฉันก็ถือไม้ลงมาตีเอาเด็กคนนั้นหัวแตก เด็กนั้นวิ่งหนีไปบ้าน แล้วพ่อของเด็กคนนั้นก็ถือไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของฉันล้มลง ทันใดนั้นพี่ชายของฉันก็ถือดาบวิ่งลงมาจากเรือน ก็เข้าฟันเอาพ่อของชายคนนั้น ไม้พลองของพ่อชายคนนั้นก็หลุดจากมือไป ทีนี้ต่างคนก็ต่างเข้ากลุ่มรุมตีฟันกัน ฉันมีความกลัว ฉันก็วิ่งขึ้นเรือนฉัน อำเภอจึงว่าขอบใจเด็กคนนี้มาก จึงได้ควักเอาเงินในกระเป๋าส่งให้เด็กคนนั้น4 บาท แล้วก็บอกว่าความเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนต่อไปได้ความที่เด็กแจ้งความจริงให้ฟังพอแล้วจึงได้บอกกับคนที่วิวาทกันทั้งสองฝ่ายว่า เราเป็นคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันควรจะมีความรอรั้งซึ่งกันและกันเราไม่ควรจะทำให้เป็นคนหุนหันพลันแล่นให้ได้รับความเดือดร้อนกันเช่นนี้เมื่อเราปล่อยใจของเราให้เป็นไปถึงเช่นนั้นแล้วบางทีก็จะให้เป็นการใหญ่โตเกิดเป็นศึกขึ้นกลางเมืองก็เป็นได้เพราะต่างคนก็ต่างมีมานะเข้าหากันอันเป็นเหตุจะให้คนทั้งหลายเข้าใจผิดเพราะถือพวกมากเข้าด้วยกันแล้วก็ต่างหลับหูหลับตาเข้าต่อสู้กัน อันหาประโยชน์มิได้ ดังเรื่องที่ได้เป็นมาแล้วนี้ เมื่อคิดเข้าดูแล้วก็น่าเป็นที่ขายหน้าด้วยเหตุไม่ควรเป็นก็มาเป็นขึ้นด้วยเรื่องแมวกับหมาอันเป็นเรื่องไม่ควรจะเป็นให้ถึงแก่การฆ่าฟันกันขึ้นจนได้ถึงความเดือดร้อนเช่นนี้ ถ้าใครเขามาได้ยินเข้าแล้ว ก็เป็นที่ขายหน้าที่สุด เพราะเหตุว่าไม่ใช่เด็กๆจะได้ว่ายังไม่รู้ผิดและชอบ คนทั้งหลายจงได้จำไว้เถิด ดังนี้แหละเขาเรียกกันว่าศึกกลางเมือง มีเรื่องสุภาษิตดังที่ได้กล่าวมาแล้ว